แทนแทนแทน HyperX Cloud Earbuds มาแล้วครับ หลังจากร้อนหูมานาน แล้วแกะไงวะเนี่ย เย็ดเค กลัวกล่องเสียวะ มันแกะยังไงวะเนี่ย กรุณาเก็บกล่องไว้ใช้งาน ไม่แล้วมึงทำให้กูแกะไงอะน้อง ถามจริง นี่เหรอ หรือว่าต้องเอามีดมาเฉือน หรือว่าตัดตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ มัน unbox ไงวะ อ้าวเหี้ยเอ้ย กดแกะผิดอีก ฉีกเหรอ แกะอย่างนี้เลยแล้วกัน นี่เรียบร้อย เน่าๆหน่อย เก็บไว้เศษซาก เก็บไว้ก่อน และ และตัวหูฟังของเรา โคตรสวย แค่กล่องก็สวยละ เปิดมาปั๊บ ในกล่องมีหูฟัง ซึ่งของแท้หรือเปล่า นั่นน่ะสิ อืม ทำไมหน้าจอผมไม่ติดวะ อืม โอ้ย กินของใหม่ อืม ต้องเบิร์นหูฟังด้วย สายมันแบนนะ สายเหมือนยาวนะเนี่ย ยาวอยู่เนี่ย นี่ยัดลูที่เสียบเป็นอย่างนี้ ไอ้รูจุกนี่คือต้องใช้ไหมเนี่ย น่าจะไม่จำเป็นนะมั้ง เอ้ย มีอะไรให้ด้วย อะไรอะ คืออะไรครับเนี่ย สติกเกอร์เหรอ ไม่ได้ใช้หรอก หูนี่ก็น่าจะไม่ได้ใช้มั้ง เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปลองหูฟังกันดีกว่า เจ็บครับ sound card HyperX Cloud Alpha S อ่ะ มีที่ล็อกสายไว้ด้วย แล้วผมจะถอดไงวะเนี่ย อ๋อมันถอดไม่ได้ มันต้องเลื่อน อะไรใส่ข้างไหนวะเนี่ย ป๊าบ ป๊าบ รู้สึกสบายรู